สวัสดีคุณแล้วก็พวกคุณด้วยนะครับ อยู่กับรายการ MoRockZR Gamer อยู่กับเกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นั่นเองนะครับ กับอ่าอัปเดต ไม่สิ ต้องพูดว่ากับอีเวนต์บาคุกันนั่นเองนะครับผม เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับว่าสัปดาห์ที่ สี่ นะครับ หรือสัปดาห์สุดท้ายมันจะได้ตัวอะไรนะครับ หรือว่า quest ได้ทำอะไรนะเนาะ เราคลิกมาที่บาคุกันเลยอีเวนต์นี่นะครับเราก็จะมีไฟขึ้นมาอย่างนี้นะ ไฟที่ขึ้นแสดงว่าคือเรายังทำไม่เสร็จนะครับ ของทุกคนถ้าเกิดสมมติยังไม่ทำตั้งแต่สัปดาห์แรกก็จะขึ้นมาหมดเลยนะ เป็นไฟนะครับผม อ่ะเรามาดูเลยครับว่า ที่เหลือก็เดี๋ยวผมพูดก่อน ที่เหลือผมอธิบายไว้หมดแล้วนะครับ ก็สามารถไปดูที่คลิปได้เนาะหรือว่าดูที่แท็บชุมชนนะว่ามันแปลว่าอะไรเนาะสัปดาห์ที่หนึ่งสองสามนะครับ ส่วนสัปดาห์ที่สี่นะครับ เริ่มต้นก็คือได้ตัวละครฟรีอีกแล้วนะครับผมรอบนี้ นี่เลยครับผม ต่อมา quest ที่สองนะครับเขาบอกว่าให้ชนะถึง wave ห้าสิบนะครับก็คือเหมือนจะให้ไปถึง wave ที่ห้าสิบอะครับ ส่วน quest สุดท้ายนะครับผมก็คือเขาบอกว่าให้เสร็จภารกิจของบาคุกันอีเวนต์นะครับผมถึงเจ็ด quest นะครับผมก็คือทำ quest ไหนก็ได้ครับ ในหนึ่งถึงสี่สัปดาห์นี้ครับ สมมติว่าเอาง่ายคือแค่แค่คุณเข้ามาในเกมใช่ไหมคุณรับตัวฟรีอ่ะมีทั้งหมดสี่ตัวก็ผ่านไปแล้วนะครับสี่ quest นะครับผม ก็เหลืออีกสาม quest ใช่ไหมห้าหกเจ็ดครับผม ก็จะทำไปใส่โค้ดไปก็ได้ครับผมได้ฟรีได้อีกหนึ่งก็เหลืออีกสอง quest ก็ค่า unit ก็ได้ โอเค เนี่ยหรืออันนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ขออนุญาตกดเลยแล้วกัน โอเคมาเรามาดูรีวิวตัวก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะไปทำให้ดูถึงห้าสิบ wave นะครับผม นี่นะครับตัวละครเป็นธาตุมืดนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นตัวติดพิษด้วยนะครับ มาเราดู status คร่าวๆนะครับ ตีสี่วิ แล้วก็วงกว้าง สี่สิบแปด damage ห้าสิบ ครับผม อันนี้คือเวลหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองตัวเลย warp แป๊บ โอเค มาแล้วนะครับทุกคน เราก็จะมาดูตัวเลยนะครับ เอาสักสามหมื่นแล้วกัน เป็นโอนเริ่มต้นนะครับ ใช้เงิน สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม เป็นโอ้โซโคครับ มาขออนุญาตวางเลยขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์นะครับอืม skill วันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ เรียกออกมาปล่อยติดพิษนะครับผม โอ้ damage ห้าสิบครับทุกคน อ่าอัปเดตขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินห้าร้อยนะครับผม จะได้ damage เพิ่มมาอีกห้าสิบอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินเจ็ดร้อยนะครับผม แล้วก็จะได้ damage เพิ่มมาอีกเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ ก็ใช้เงินแปดร้อยจะได้ damage บวกมาอีกเจ็ดสิบห้านะครับผม ต่อไปนะครับ ใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย ได้ท่าใหม่ด้วยนะครับ เรามาดูเลย บวกหนึ่งร้อย damage นะ อ๋อ เป็น Full แอล อี นะครับทุกคน เหมือนตัวน้ำแข็งเลยเนาะ เหมือนคราวที่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ มันลดระยะนะครับผมลดระยะสิบห้าเอ้ยเหมือนกันเลยนะเนี่ยลดอันนั้นลดสิบปะไอตัวที่แล้วลดสิบอันนี้ลดสิบห้านะครับผมแล้วก็บวก damage อีกหนึ่งร้อย เฮ้ยท่านี้ใช้ได้ทุกคนท่านี้ใช้ได้เท่ๆอยู่เท่อยู่ ก็พอใช้ได้นะครับ อัพสองพัน ได้ทั้งหมดเอ่อ damage สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมวงกว้างสามสิบสามโจมตีสี่วินะครับผม เป็นตัวที่ ติดพิษแรงนะครับผมสำหรับมือใหม่ แล้วนะครับผมมือใหม่ ก็ถ้าเกิดอ่าตัวนี้นะครับเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage จะอยู่ที่เก้าร้อยหกสิบสามนะ ประมาณเก้าร้อยหกสิบสามนะครับผมแล้วติดพิษประมาณ หกพัน ครับติดพิษ พิษ damage นะติด หกพัน เจ็ดร้อย กว่าๆนะครับผมอันนี้ตามข้อมูลนะ แล้วเกิด buff เออร์วินไปอีกนะครับก็จะเป็น อ่าตันนะอันนี้คือตันเลยนะครับ damage จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย กว่าๆนะครับผมแล้วก็ พิษก็จะทำไป สองหมื่น นะครับผมประมาณนี้ ผมชอบเอฟเฟกต์มันอยู่นะสำหรับก็เป็นสีม่วงๆดำๆเนาะเป็นธาตุมืด และเป็น Full เอ วี นะครับผม อ่ะอย่าขออนุญาตลองแบบว่า ถ้าเราวางตัวเปล่าๆเลยมันจะติดพิษไหม รอรอหายติดพิษก่อน อ่ะ โอเคติดพิษนะครับ แล้วก็อัพตัน ถือว่าเป็นตัวที่ดีครับอีกตัวหนึ่งเลย ที่มือใหม่ที่ได้รับฟรีเลยนะครับ เอาไปลง story ได้นะครับ หรือลงอินก็ได้นะ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับผม เป็นธาตุมืดด้วยเนาะ แล้วก็เป็น Full เอ วี นะครับถ้าอัพตันก่อนตันแล้ว อัพก่อนขั้นสุดท้ายนะ นี่เลยครับ ตัวนี้ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตัดที่ลงอินเลยนะครับ มาดูกันว่าครบ ห้าสิบ wave แล้วจะได้ตัวได้ที่ขี่หรือเปล่า โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ ถึง ห้าสิบ แล้วนะครับ เลยไป ห้าสิบเอ็ด แล้วด้วย เราจะมาดูกันครับว่าจบเกมแล้วเราจะ ผ่านไหม ส่วนตัวผ่านอยู่แล้วครับ มันก็เหมือนคราวที่แล้วแหละ คราวที่แล้ว quest ของน่าจะเป็นสัปดาห์ที่สองนะครับ ก็คือให้ชนะ สี่สิบ wave รอบนี้ก็ขยับมาอีก สิบ wave เป็น ห้าสิบ นั่นแหละครับ ก็ได้แล้ว เรามาดูสัตว์ขี่กันดีกว่า มันจะเท่ขนาดไหนเชียว ครับผม ชนบ้านแตก เล่นโหมดไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง Extreme แบบผมก็ได้ อันนี้แบบไหนๆก็ลงมาเล่นแล้วก็ขอตัว เอ็กซ์ พี ด้วยแล้วกัน โอเคครับ เรามาดูเลยนะ นี่ครับผ่านแล้วนะครับผมเนี่ย มันก็มีเขียนบอกนะ ผมเลยมาฮะ มาสองเวฟนะครับผมครบห้าสิบแล้ว รับเลยนะครับ สุดท้ายแล้ว นี่ เทมา ขอดูที่ขี่หน่อยนะครับ เทอย่างแรก คือเอาเอามังกรเลยกัน นี่มังกรนะครับ ครับ ตามที่ผมลงให้ดูเลยนะครับ ว่าสัปดาห์สุดท้ายหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เนาะ ตัวมังกร นี่นี่ ธาตุไฟกับธาตุมืด และอีกตัวหนึ่งครับ เป็น น่าจะเป็นไอ้นี่นะ นี่ตัวนี้ อ๋อ ไม่ใช่แมวใช่ไหม <laughs> โอเค นี่นะครับผม เดี๋ยวก่อน โอเค มันก็แค่นี้นะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับ สัปดาห์ที่สี่นะครับผม แล้วก็รอต้อนรับของ Big Update นะครับ ที่เขาบอกกันไว้ว่าเสาร์นี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้เราเห็นของเบจิต้านะครับ เขาบอกเบจิต้าจะมีร่างอ่าบูที่แท้จริงครับ ร่างร่างร่างบูร่างบู บูเบจิต้านะครับผม โอเคสำหรับนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดติดตามนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านั่นเองครับสำหรับนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับผมไปแล้ว บ๊ายบาย
最強だ。てててて何度も言わせるなんて言うたいの。ずっと立ち向かってよ。勇気をくれてるよ。